สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การแกะเปลี่ยนหน้ากาก CD นะครับรถMajasty นะครับ หรือเป็นรถ Commuter นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ก็คือ body หน้ากากของ front หรือ CD นะครับ จะเหมือนกันนะครับ
ใช่เป็นเบาะ
วันนี้เรามารีวิวนะครับ
ที่ตำแหน่ง
ก็คือนะครับ วิธีแกะนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ให้เอามือนะครับ งัดด้านข้างหลังตรงนี้นะครับ ด้านข้างหลังตรงนี้นะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ
เดิม
นี่นะครับ งัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอามือดึงจากข้างบนตัวนี้นะครับ
ซับเดี๋ยวเบอร์ถาม
นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงข้างล่างตรงนี้นะครับ
สั่งได้สั่งได้
นี่นะครับ ง้างตรงนี้นะครับ
น้อย
นี่นะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับรถ Majasty นะครับ หรือว่า Commuter นะครับ วิธีการแกะนะครับ แล้วคุณก็ไขน็อต เครื่องนะครับ ที่ไม่มีมานะครับ ไขได้เลยนะครับ 4 ตัวนะครับ ลองดูนะครับ